หลายๆคนนะครับในกรณีที่ใครที่ยังไม่ได้รับเงินจาก Facebook เลยนะครับแต่ระบบโอนเงินไปแล้วสั่งจ่ายแล้วแต่ทำไมยังไม่โอนเข้าบัญชีฉันโทรไปติดต่อธนาคารแล้ว เขาก็บอกว่ายังไม่มีเมสเสจหรือจำนวนยอดเงินที่เข้าในบัญชีของฉันนะครับระบบ Facebook เขาก็จะโอนเงินระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อยู่ในระหว่างนี้แต่คนเราจะอยู่แต่ทุกคนจะต่างกันอยู่ในระหว่างวันที่ผมแนะนำเนี่ยอยู่ระหว่างนี้แต่ทุกสิ้นเดือนทุกวันที่ ยี่สิบแปด Facebook เขาจะตัดยอดอ่าตัดยอดแล้วก็สั่งจ่ายประมวลผล ว่าเราได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่น แต่ในเคสนี้ในกรณีนี้ หรือคนอื่นที่ยังไม่ได้รับเงินจาก Facebook เลยนะครับคือสมมุติว่าเราตั้งค่าไปแล้วเรากรอกข้อมูลภาษียืนยันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วหนึ่งเดือนฉันยังไม่ได้รับฉันยังไม่ถึงร้อย สองเดือนฉันยังไม่ถึงร้อย สามเดือนฉันยังถึงร้อยเดือนที่สี่ได้ครบหนึ่งร้อยนะครับแต่เอาเขาสั่งจ่ายแล้วแต่ระบบได้รับการแจ้งเตือนมาว่ากรอกข้อมูลภาษีเพิ่มนั่นก็คือเราต้องกรอกข้อมูลภาษียืนยันข้อมูลภาษีอัปเดตเอาง่ายๆเราก็กดไปที่อัปเดตแล้วเข้าตรงไหนนะครับบางคนก็เข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพเขาจะเห็นธุรกรรมการเงินเห็นไหมครับก็กดเข้าไปบางคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนและบางคนก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนแต่ในกรณีที่ได้รับการแจ้งเตือนก็เข้าไปอัปเดตข้อมูลภาษีนะครับก็เหมือนกับว่ายืนยันยืนยันของเราบัญชีของเรานะเธอเธอยังมีบัญชีเดิมอยู่ใช่ไหมหรือเธอเปลี่ยนบัญชีแล้วนะเพราะว่าแต่ละเดือนยอดของคุณมันยังไม่ได้โอนเลยอ่ะเพราะว่าอะไรฉันยังไม่ได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญเลยก็เข้าไปที่กรอกข้อมูลอัปเดตภาษีกดเข้าไปนะครับก็ให้เพื่อนๆคือกดหนึ่งร้อยเหรียญก็กรอกชื่อนามสกุลวรรคภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับกรอกข้อมูลให้มันตรงกับที่ข้างต้นที่เราตอกกรอกครั้งแรกนะครับแล้วก็กรอก Swift Code ธนาคารของเราเองนะนะครับสมมติว่า Swift Code ธนาคารกรุงเทพก็พิมพ์ไปใน Google Chrome แล้วก็เข้าไปพิมพ์มาหา Swift Code แล้วก็คัดลอกมาแล้วก็บวางแล้วก็เลขบัญชีแล้วก็กรอกไปแล้วก็ยืนยันนะครับอันนี้ในกรณีนี้นะครับแต่บางคนคือระบบสั่งจ่ายแล้วตั้งแต่เดือนสมมุติว่าเดือนย้อนหลังมาเนี่ยแต่ฉันนะครับเงินยังไม่เข้าบัญชีแต่ในระบบยังไม่ได้บอกว่าหรือยังไม่ได้แจ้งเตือนว่าเธอกรอกข้อมูลอัปเดตภาษีเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเลยนะครับแต่ระบบมันสั่งจ่ายแล้วนะแต่เงินยังไม่เข้าฉันก็ไปติดต่อธนาคารแล้วนะพี่นะครับธนาคารบอกว่าเงินยังไม่ได้เข้าเมสเซจยังไม่มีเลยแล้วต้องทำยังไงนะครับลองไปอัปเดตภาษีนะครับเข้าไปที่ผมแนะนำแดชบอร์ดมืออาชีพก็เหมือนเดิมนะครับธุรกรรมการเงินแล้วก็เข้าไปที่อัปเดตตรงฟันเฟืองนะครับกดไปอัปเดตภาษีนะครับกดเข้าไปหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็อัปเดตชื่อนามสกุลเหมือนกับข้างต้นที่เรากรอกครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ยืนยันก็ลองดู นะครับ หรือถ้าอัปเดตแล้วระบบก็จะตรวจสอบภายใน ห้า วัน เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วเราจะได้รับเงินตอนไหน คือเดือนตัวนี้ถ้าสมมติว่าเขาจะสั่งจ่ายเนี่ย เขาก็จะถัดถัดไปอีกเดือนหน้านะครับ ให้เข้าใจอย่างนั้น แล้วถ้ามันยังไม่ได้แล้วก็รายงานปัญหาแคปรูปไป แคปรูปของเราที่เป็นเงินนะครับ ก็รายงานปัญหาแจ้งไปรายงานปัญหานะครับ แล้วระบบ Facebook เขาก็จะให้เราแก้ไขในจุดนั้น